สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราอยู่ในเกม Oxygen Not Include นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาผจญภัยในโลกที่เราอยู่เนี่ยจะสามารถดำรงชีวิตได้จริงหรือเปล่านะคะ ตัวละครของเรา สาม ตัวแรกมีใครกันบ้าง เทอร์เนอร์ เอสแคน นิสเบต สามตัวนี้นะคะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันนะ คนแรกการส่งของอู้บวกสามเลยนะคะ ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยการตกแต่งมีความสร้างสรรค์ที่ดีบวกสี่นะคะ แล้วลักษณะที่ติดตัวมานะคะ มี skill ของการขุดหินซุปเปอร์แข็งอู้ระดับสองเลย โอเค แล้วก็มีการหายใจทางปากสูดอากาศได้ ส่วนเวลาเครียดนะคะ ก็จะกินไม่หยุด โอเคค่ะ ส่วน แอสแคน นะคะ เขาก็มีความสามารถในการเพาะปลูกนะคะ เกษตรกรหนึ่ง แข็งแกร่งหนึ่ง แล้วก็มีความสร้างสรรค์หนึ่งนะคะ สามารถขุดเจาะได้ ก็ไม่สามารถที่จะต่อสู้ได้นะคะ เวลาเครียดก็กินไม่หยุดเหมือนกัน ต่อไปนี่นิสเบตนะคะ นิสเบตเขามีวิชาทางการแพทย์ โอ้โห มีการปรุงยาค่อนข้างเร็ว แล้วก็สามารถรักษาคนอื่นได้ด้วยนะคะ ส่วนลักษณะที่ติดตัวมาเนี่ยก็คือไร้รสนิยม อืม ไม่รู้จำเป็นหรือเปล่า แล้วก็มีการทำครัวที่ไม่ค่อยดีนะคะ อืม สำหรับนิสเบตนี่ก็น่าสนใจดีนะคะ ส่วนเทอร์เนอร์เดี๋ยวเราสุ่มใหม่ดีกว่า โอเค ต่อไป F นะคะ F มีความว่องไวระดับหนึ่ง อืม ขุดเจาะระดับสาม การแพทย์ระดับสอง ก็โอเคนะคะ การเรียนรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ก็ ค่อนข้างเร็ว แต่ว่ามีผายลมบ่อยเนี่ยสิ เวลาเครียดก็ร้องไห้ฟูมฟายค่ะ ต่อไป คาเมล คาเมล อู้ คาเมลมีความเร็วในการทำอาหารบวกเก้าเลยนะคะ ค่อนข้างเร็วทีเดียว มีคนรักสัตว์ก็เลี้ยงสัตว์ได้นะ แล้วก็ขี้โรค แล้วเวลาเครียดจะอ้วกนะคะ มีม่า โอ้ มีม่ามีความแข็งแกร่งระดับบวกเก้านะคะ มีการก่อสร้าง ก่อสร้างได้ดี โอเค แล้วก็ หลับในที่ที่มีแสง ชอบมีม่าเหมือนกันนะ แล้วก็ คามิลก็โอเค นิสเบตก็ดีนะคะ เย้ เราได้สามคนที่เราเลือกมาแล้วนะคะ สามคนนี้จะเป็นดูฟสามตัวแรกนะคะ ที่จะมาใช้ชีวิตในโลกใหม่ของเรานะคะ เย้ นี่นะคะ มีมีม่า คาเมล แล้วก็นิสเบตนะคะ ทั้งสามคนนะคะ เข้ามาอยู่ในโลกนี้แล้ว เรามาสำรวจทรัพยากรกันก่อนดีกว่า ทรัพยากรของเรา อู้ นี่ไง ตรงนี้นะคะ มีน้ำสะอาดอยู่ค่ะ นี่มี หนึ่งพัน กิโล ตรงนี้ก็เกือบเกือบ หนึ่งพัน กิโลนะคะ มีอยู่ใกล้มากๆเลย แล้วก็มีพวกสาหร่าย พวกแร่หินธาตุอนินทรีย์นะคะ พวกดินทรายนะคะ ใช้กรองของเสียได้ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีพวกพืชพันธุ์ ธัญญาหารนะคะ อันนี้ส่วนอันนี้เป็น Oxygen ที่สามารถใช้ในการหายใจได้นะคะ ด้านบนก็จะมี Oxygen ที่ เยอะมากเลยค่ะ นี่ ส่วนด้านล่างก็มีประปรายนะคะ ข้างๆก็มีบางอันที่ไม่สามารถหายใจได้ อุ้ยแล้วก็มีห้องด้านในตรงนี้ด้วยค่ะ นิวโตรเนียมนะคะ อ๋อ นี่ไงเป็น teleport นะคะ ไม่รู้ส่งเราไปที่ไหนนะ ส่วนอุณหภูมินะคะ สีเขียวก็คืออุณหภูมิปกตินะคะ แล้วก็สีเหลืองก็จะอุ่นขึ้นมาหน่อยนะคะ แล้วก็สีแดงก็จะเป็น อุณหภูมิที่ร้อนนะคะ ด้านในนี้อุณหภูมิก็ค่อนข้างดีเลยนะคะ มีแบคทีเรีย โอเค ตอนนี้นะคะยังไม่มีแบคทีเรียสกปรก โอเค เดี๋ยวจะมาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขยาย ขยายบริเวณด้านนี้นะคะ เพื่อมาใช้น้ำบริเวณสวนนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวจะให้น้องๆขุด ตรงนี้เลยนะคะ เราจะขุดแบ่งออกเป็นทั้งสอง สองด้านไปเลยดีกว่า จะได้แบบ จัดการได้ให้ดีนะคะ ตอนนี้นะคะ อุปกรณ์ของเราที่เอามาทำได้เนี่ยก็จะมีสร้างเป็นบันได สร้างพื้น แล้วก็ประตูมุ้งลวดนะ ประตูมุ้งลวดเนี่ยไม่สามารถที่จะกันของเหลวแล้วก็แก๊สได้นะคะ แต่ว่ากันพวกสัตว์ได้นะ แล้วก็เป็นตู้เก็บของนะคะ โอเค เราก็จะมีของที่มันหล่นตามทางแบบนี้นะ เราก็สามารถที่จะเก็บใส่ตู้ได้เนาะ นี่ให้น้องๆเขาขุดไปก่อน อุ้ย มีม่าปีนขึ้นไปด้านบนเลยเหรอ โอ้ย ล่วง ล่วงลงมาซะงั้น โอเค สามคนนี้ก็ขุดเร็วใช่ย่อยเหมือนกันนะ ขยายมาด้านนี้อีกนิดนึง โอ้ นี่นะคะ ไซเคิลก็จะเป็นไซเคิลในแต่ละวันนะคะ ก็ ในแต่ละวันเนี่ย เด็กๆก็ต้องมีสาธารณูปโภคพวกห้องน้ำ เตียงนอนอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมไว้ให้พวกเขากันนะ หนึ่งเตียงนอนก็สำหรับดูฟหนึ่งตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะสร้างที่เก็บของให้เขาก่อนนะคะ นี่นะคะ เขาก็จะบอกว่าเรายังไม่ได้สร้างที่ผลิต Oxygen นะคะ แล้วก็เรายังไม่ได้สร้างห้องน้ำให้พวกเขานั่นเอง เดี๋ยวเราจะเลือกที่จะสร้างห้องน้ำให้ไกลจากแหล่งน้ำนิดนึงนะคะ เพราะว่าห้องน้ำเนี่ยก็จะมีของเสียเนาะ ของเสียก็อาจจะมีโอกาสทำให้ติดโรคได้นะคะ เดี๋ยวคาเมลเขาก็จะไปสร้างห้องน้ำให้ทันทีเลยนะ แล้วก็ ส่วนห้องนอนนะคะ อยู่คนละฝั่งกับห้องน้ำนะ จะได้ ไม่มีปัญหาเวลานอนนะคะ ช่วยเร่งตรงนี้นิดนึง อืม โอเค เก่งมากเลยอะ ห้องน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ทุกคนสามารถที่จะใช้ห้องน้ำนี้ได้นะ ห้องน้ำนี้จะเป็นห้องน้ำสาธารณะนะคะ จะเห็นได้ว่า Oxygen มันกระจายตัวออกมา ได้ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ Oxygen สีฟ้าก็คือยังหายใจได้อีกนานนะคะ เลือกเตียงแต่ละเตียงนะคะ ให้มันเหมาะสม กับ ดูฟแต่ละตัวนะคะ แต่ว่าดูฟที่เราเลือกมายังไม่มีตัวไหนที่แบบนอนกรนเลยนะ อันนี้เป็นของนิสเบตนะคะ อันนี้เป็นของคาเมล แล้วก็อันนี้เป็นของมิมานะคะ อุ๊ย เก็บของเร็วมาก ของเต็มแล้วนะคะ เด็กๆพักทานอาหารกันแล้ว ว้าว อร่อยหรือเปล่า อาหารมื้อแรกเป็นยังไงกันบ้าง <laughs> รู้สึกเหมือนกินหินเลยค่ะ ไม่มีรสชาติหรอหรือยังไง เขาบอกว่ารสชาติอาหารแย่มาก โอเค ถึงเวลานอนกันแล้ว ดูบางคนเข้านอนกันแล้วนะคะ เขากลัวความมืดนะ แล้วเขาก็จะนอนไม่ค่อยหลับ อุ๊ย ตายแล้ว โอ้ มีดวงไฟอยู่ข้างบนอันนึงนะคะ อาจจะต้องขุดขึ้นข้างบนเพื่อไปเอาดวงไฟข้างบนนะ โอเค เดี๋ยวปีนบันไดขึ้นตรงนี้นะคะ เดี๋ยวสร้างบันไดขึ้นด้านบนนะคะ แล้วเดี๋ยว สร้างที่นอนให้เขาอีกที่หนึ่งดีกว่าดูสิมิกมานอนไม่หลับอ่ะ ตื่นแล้วตื่นแล้ว ทำความสะอาดเดี๋ยวนี้เลย เนี่ยติดเชื้อกันหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะคะ เพื่อเอาดวงไฟให้มีมาเรื่องแรกก็คือที่นอนแล้วก็ห้องน้ำตอนนี้ก็มีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขุดต่อมาที่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าขอขึ้นด้านบนให้เรียบร้อยก่อน นี่ตอนนี้นะคะนิสเบตกำลังเจาะขึ้นไปด้านบนแล้วก็ทำพื้นตรงนี้นะ ดวงไฟกำลังจะมานะคะ บริเวณนี้เรายังสามารถหายใจได้ตามปกติ อู้ดวงไฟลงมาแล้วค่ะ นี่เห็นไหมเห็นไหมเขาลงมาแล้ว ตอนนี้เรายังขาดน้ำแล้วก็อุปกรณ์การผลิต Oxygen แต่เรารู้สึกว่า Oxygen มันยังหายใจได้ดีอยู่เลยนะคะ อาจจะยังไม่ต้องใช้ก็ได้เนาะ ด้านบนเราจะยังไม่ได้ขยายแบบ แบบทุกทิศทางขนาดนั้นน่ะนะคะ ก็ ค่อยๆทำไปนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะขยายบริเวณห้องนอน ตรงนี้นะคะ ก็ สร้างที่กั้นห้องนอนสักหน่อยนะคะ อันนี้เป็นประตูมันจะเป็นประตูอัตโนมัตินะคะ เวลาที่เดินผ่านเนี่ย ก็สามารถที่จะเดินผ่านได้เลย ยกเว้นพวกสัตว์ที่จะเดินเข้ามาไม่ได้ นี่นะคะ เปิดทางให้ได้แสง มากที่สุดนะคะ เพื่อจะให้มีมาเขาได้นอนสบายๆนะคะ ถึงเวลานอนพักแล้วนะคะ เอาล่ะ มาดูมิม่าวันนี้นะคะ จะนอนได้หรือเปล่า อุ๊ย นอนไม่ได้นะคะ เจ้าตัวแสงก็ไม่ลงมาสักทีนะ เรามิม่านอนไม่หลับสองคืนแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราคงต้องย้ายมิม่าขึ้นไปนอนด้านบนแล้วนะคะ โอเค นอนไม่หลับจริงๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะขุดลงไปด้านล่างตรงนี้แล้วก็ทำ Oxygen ตรงบริเวณแถวๆนี้นะคะ เด็กๆก็อาจจะหายใจไม่ออกได้นะ นี่เดี๋ยว Oxygen เขาก็จะเริ่มแพร่เข้ามา ด้านที่เราขุดเข้ามาแบบนี้นะคะ โอเค มีมาดีใจมาก อุ้ยถ้าหายใจไม่ออกนะคะ หน้าเด็กๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ดูปของเราไม่สามารถที่จะหายใจในบริเวณที่ไม่มี Oxygen ได้นะ เป็นยังไงบ้างมีมาไหวเปล่า แล้วก็ เครื่องผลิต Oxygen ของเราก็คืออันนี้ ตรงนี้เอาวางไว้บริเวณนี้เลย แล้วก็จะเป็นสายไฟนะคะ จะมีเครื่องปั่นไฟ แล้วก็มีสายไฟต่อพ่วงนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือแบตเตอรี่นะคะ แสงไฟลงมาถึงแล้วค่ะ โอเคค่ะ มันมีคนใหม่มานะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันซิว่าใครมา เอ่อ มีเนลนะคะ เนลความคิดสร้างสรรค์บวกเก้า โอ้โห แล้วก็สามารถสูดหายใจ สูดอากาศได้ลดลงจากปกตินะคะ แล้วก็ มีความคิดสร้างสรรค์ความต้านโรคลดลงนะคะ แล้วก็ยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ สองนะคะ เทอร์เนอร์ เทอร์เนอร์มีวิทยาศาสตร์บวกสอง การเกษตรบวกสาม แล้วก็เลี้ยงสัตว์ได้นะคะ แล้วก็มีน้ำสะอาด สองพัน กิโล ก็ยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ ส่วน นี่เลย แม็ก แม็ก มีความก่อสร้างบวกหกนะคะ เป็นมีการช่างบวกสี่ อืม น่าสนใจนะคะ แต่ว่าเป็นโรคกลัวรู ไม่สามารถทำการขุดได้ อืม อันนี้เนี่ย ก็เป็นปัญหาของเราเหมือนกันนะ อืม เอาใครดีนะ เอาใครดี เอาเป็น เทอร์เนอร์ดีกว่านะคะ เดี๋ยววันนี้เราเลือกเทอร์เนอร์นะคะ โอเค มาเลยเทอร์เนอร์ เดี๋ยวเราสร้างเตียงไว้ให้ อยากกั้นมากเลยอะ ไม่ใช่อะไรนะ อยากกั้นสัตว์ คืออยากให้เขาอะเข้าไปแล้วก็จะได้เป็นโคมไฟให้กับมิงม่านะคะ จะได้ให้มิงม่าเขานอนนะ ไม่งั้นเขาก็นอนไม่หลับอีก ขังมันไว้ เอ้ย ช่วยเร็วขึ้นหน่อย ช่วยเร็วขึ้นหน่อย เร็วขึ้นอีกนิด โอเคค่ะทุกคน เออเอออ้าอย่าให้ออกมานะ ขังไว้ตรงนี้เลย <laughs> ตัวหิ่งห้อยนะคะ อย่างน้อยก็ช่วยมิม่านอนหลับได้สักคืนนึงก็ยังดีนะ เขาออกมาไม่ได้เพราะว่าเราสร้าง เอ่อ ประตูกันไว้ใช่ไหม โอเค ดีเลยค่ะ มิม่าก็จะได้นอนตรงนี้นะคะ ได้ที่นอนในห้องน้ำแล้วนะคะ ทุกคน สร้างเป็นคอนโดเลยทีเดียว โอเค ถึงเวลาอาหารแล้วค่ะ ทุกคนก็ไปพักผ่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเขานอนกันนะว่าเขาจะนอนได้หรือเปล่านะคะ บริเวณนี้มีแสงสว่างนิดนึง อู้ นอนหลับแล้ว มิกซ์มา โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ